นักเรียนครับ จากประโยคที่ว่าฉันเป็นครู ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ I am a teacher กับประโยคนี้นะครับ ฉันได้เป็นครูมา สิบ ปีแล้ว ประโยคหลังนี้นะครับ ได้เน้นถึงการที่ได้เป็นครูติดต่อสืบเนื่องกันมาถึงเวลานี้ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่และก็ยังจะเป็นอีกต่อไป เท่ากับว่าเป็นการได้ทำติดต่อสืบเนื่องกัน ตามหลักแล้วนะครับ จะต้องมี verb to have เข้าไปแทรก เรามาดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ประโยคแรกนะครับ I am a teacher ฉันเป็นครู ประโยคที่สอง ฉันได้เป็นครูมา สิบ ปีแล้ว I have been a teacher for ten years ประโยคที่สองนี้นะครับ ก็มาจากประโยคแรกซึ่งได้แทรก verb to have เข้าไปนั่นเองนะครับ เมื่อเราเอา have เข้าไปแทรกคำเข้าไปแทรกนะครับ หลังจาก I ใช่ไหมครับ I have ทีนี้คำว่า am นะครับ ก็กลายเป็นคำที่อยู่หลัง have ตามกฎแล้ว กริยาที่ตามหลัง have นั้นจะต้องเป็นกริยาช่องที่สาม เราจึงต้องเปลี่ยน am เป็นช่องที่สาม ซึ่งซึ่งช่องที่สามของ am ก็คือ been นั่นเองครับ ฉะนั้นเราจึงเห็นรูปประโยคที่ว่าฉันได้เป็นครูมาสิบปีแล้ว ว่า I have been a teacher for ten years ในทำนองเดียวกันนี้นะครับ ขอให้นักเรียนสังเกตดูประโยคนี้ครับ I am ill ฉันป่วย ทีนี้เมื่อเราจะพูดว่าฉันได้ป่วยมาสามวันแล้ว เราก็เพียงแทรก have ลงไป จากนั้นก็เปลี่ยนกริยาที่ตามหลัง verb to have เป็นช่องที่สาม แล้วก็ใส่คำว่าเป็นเวลาสามวัน for three days เข้ามานะครับ ก็จะได้รูปเป็น I have been ill for three days อ่ะ มาดูอีกสักประโยคหนึ่งนะครับ There is a lot of water in this well. There is ก็แปลว่ามี a lot of ก็แปลว่ามาก water น้ำ this well ก็คือบ่อนี้ หมายความรวมกันก็คือ มีน้ำมากในบ่อนี้ เมื่อเราจะพูดว่าได้มีน้ำมากในบ่อนี้เป็นเวลาหนึ่งเดือนมาแล้ว เราจะต้องพูดว่าอย่างไร เราจะพูดว่า There has been a lot of water in this well for a month.